คราวนี้ก็ถึงกิจญาณ ความรู้ในกิจหน้าที่ที่พึงทำ คือเมื่อรู้สภาพของอริยสัจทั้งสี่นั้น ตามเป็นจริงแล้ว ก็รู้สื่อไปว่าทุกข์นั้นควรกำหนดรู้ คือควรกำหนดให้รู้ว่าเป็นทุกข์เท่านั้น ไม่ต้องทำอะไร สมุทัยนั้นควรละคือสละให้พ้นไป นิโรธนั้นควรทำให้แจ้ง มรรคนั้นควรอบรมให้มีให้เป็นขึ้น นี้เรียกว่ากิจญาณ รู้ในกิจคือในหน้าที่ที่ควรทำในอริยสัจทั้งสี่นั้น หมายความว่ารู้หน้าที่อันควรปฏิบัติในธรรมะแต่ละข้อ การปฏิบัติของคนที่ยุ่งเหยิงกันอยู่ ก็เพราะเหตุว่าปฏิบัติไม่ถูกหน้าที่ ยกเฉพาะอริยสัจสี่นี้ หน้าที่ที่ควรจะปฏิบัติในทุกข์ก็คือ กำหนดให้รู้เท่านั้นว่าเป็นทุกข์ หน้าที่ที่ควรจะปฏิบัติในสมุทัยก็คือละดังกล่าวแล้ว แต่คนเราไปปฏิบัติสับกัน ดังเช่นคนที่มีความทุกข์โศกอย่างหนักเพราะปรารถนาไม่ได้สมหวัง เป็นคนจนทางเข้า บางทีก็ทำอัตตวินิบาตกรรมตัวเองนี้เรียกว่าทำผิดหน้าที่ของธรรมะเพราะว่าร่างกายของตัวเองที่ตัวเองฆ่าเสียนั้นจัดเข้าในทุกขสัจจะ คืออยู่ในหมวดทุกข์ ที่ท่านว่าต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอย่างที่แสดงแล้ว เกี่ยวแก่ร่างกายนี้พระพุทธเจ้าท่านสอนให้กำหนดรู้เท่านั้นว่าเป็นทุกข์ไม่ได้สอนให้ละคือฆ่าตัวเองลงไป สิ่งที่ท่านสอนให้ฆ่านั้นคือสมุทัยต่างหากได้แก่ ตัณหาที่เป็นตัวเหตุอันมีอยู่ในใจของตัว หรือผู้รวมๆว่ากิเลสเป็นความปรารถนาอยากได้ต่างๆหรือว่าจะพูดอย่างกว้างๆว่าโลภโกรธหลงก็ได้ ตัวสมุทัยท่านสอนให้ละเมื่อจะฆ่าก็ต้องฆ่าสมุทัยไม่ใช่ฆ่าร่างกาย ในเรื่องสามัญอื่นๆก็เหมือนกันอย่างเช่นว่าเมื่อเกิดเรื่องกระทบกระทั่งโกรธแค้นขัดเคืองกันก็ทุบตีทำร้ายร่างกายกัน นี่ก็ทำผิดหน้าที่เหมือนกัน ร่างกายที่ทุบตีทำร้ายกันนั้นเป็นทุกขสัจจะ เพราะร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ในหมวดทุกข์ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้กำหนดรู้ท่านไม่สอนให้ไปทุบตีทำร้ายกันท่านสอนให้ทุบตีทำร้ายโทสะคือความโกรธในใจของตัวเองนั่นแหละ เมื่อเกิดความโกรธขึ้นก็ให้ทุบตีทำร้ายตัวความโกรธในใจคือให้ละความโกรธนั้นเสียถ้าจะทำร้ายก็ทำร้ายความโกรธไม่ให้ใครไปทำร้ายร่างกายของใครเพราะฉะนั้นถ้ารู้หน้าที่ของธรรมะปฏิบัติให้ถูกหน้าที่ของธรรมะเรื่องเดือดร้อนก็ไม่มี ส่วนนิโรธนั้น ท่านสอนให้ทำให้แจ้ง คือเมื่อได้ปฏิบัติจนได้รับความสงบของจิตใจ สงบจากความดิ้นรนทยานอยาก ก็ให้กำหนดดูให้รู้จักตัวความสงบนั้นไว้ แล้วคอยพอกพูนอยู่ บางทีเราไม่ค่อยสนใจกับความสงบ แต่ความจริง ทุกๆคนจะต้องมีความสงบอยู่เสมอเป็นครั้งเป็นคราว เพราะว่ากิเลสเช่นว่าตัณหาคือความดิ้นรนทยานอยากปรารถนานั้น ไม่ใช่ว่าจะมีครอบงำใจอยู่ตลอดเวลา ถ้าครอบงำใจอยู่ตลอดเวลาแล้วจะหาความสงบไม่ได้จะพักผ่อนหลับนอนไม่ได้ใจจะยุ่งอยู่กับอารมณ์ที่ดิ้นรนที่ยึดถืออยู่ แต่ที่เราพักผ่อนได้มีความสุขได้ก็เพราะเหตุว่ามีเวลาที่จิตใจมีความสงบ เพราะฉะนั้นก็จะต้องให้คอยสังเกตดูให้รู้จักตัวความสงบที่เราได้รับอยู่ ทั้งที่ได้รับโดยปกติทั้งที่ได้รับโดยการปฏิบัติให้รู้จักหน้าตาของความสงบอยู่เสมอ อย่าละเลยไปเสียเพราะอันนี้แหละเป็นผลที่จะทำให้จิตใจได้รับความสุขและคอยรักษาความสงบนั้นไว้ คราวนี้ มรรค หน้าที่ที่จะปฏิบัติในมรรคก็หมายความว่าจะต้องปฏิบัติทำให้มีขึ้น พิจารณาดูได้ในองค์ทั้งแปดนั้นที่เราเองว่าตัวของเราเองมีอยู่เพียงไร แล้วก็ต้องอบรมให้มีขึ้นอบรมความเห็นชอบความดำริชอบพูดชอบทำการงานชอบอาชีพชอบเพียรชอบระลึกชอบตั้งใจชอบให้มีอยู่เสมอ ถ้าเราตรวจดูที่ตัวเราเองอยู่ เราก็จะรู้เว้นไว้แต่จะละเลยไม่ตรวจ โดยมากเรามักจะไปตรวจข้างนอกไปดูว่าคนนั้นผิดคนนั้นชอบ แต่สำหรับในด้านคดีธรรมนั้นท่านมุ่งให้ตรวจดูเข้ามาข้างใน ให้ดูตัวเองอยู่ว่าอะไรของเราผิดอะไรของเราชอบแล้วก็ต้องพยายามละส่วนที่ผิดให้หมดไป ปฏิบัติส่วนที่ชอบให้มีมากๆขึ้น นี้เป็นหน้าที่ที่จะต้องทำในมรรคมีองค์แปด รู้ในกิจคือหน้าที่ที่กล่าวมานี้เรียกว่ากิจญาณ เมื่อได้ปฏิบัติในกิจคือหน้าที่ในอริยสัจทั้งสี่นี้สำเร็จบริบูรณ์แล้วก็รู้เป็นกัตตญาณ คือความรู้ในการทำกิจสำเร็จ ต้องถึงขั้นนี้จึงจะเป็นความรู้ที่สมบูรณ์ ถ้ายังไม่ถึงกัตตญาณความรู้ยังไม่สมบูรณ์ พระพุทธเจ้าได้ทรงปฏิบัติจนบังเกิดความรู้ถึงขั้นกัตตญาณนี้จึงได้ชื่อว่าพุทธะผู้รู้ที่บริบูรณ์ผู้รู้ที่สมบูรณ์เพราะเหตุว่าได้ทรงกำหนดรู้ทุกข์ได้แล้วละสมุทัยได้แล้วทำให้แจ้งนิโรธแล้วปฏิบัติในมรรคบริบูรณ์แล้วทรงเป็นผู้เสร็จกิจจริงๆอริยสัจทั้งสี่นี้เป็นธรรมที่สรุปธรรมทั้งหมด ท่านแสดงว่าเหมือนอย่างรอยเท้าช้างเป็นที่รวมของรอยเท้าของสัตว์ทั้งหลายในโลกเรียกชื่อตามกิจคือหน้าที่ในอริยสัจทั้งสี่นี้ก็ได้ธรรมะเป็นสี่หมวดคือ 1. ปริญเยยธรรม ธรรมะที่ควรกำหนดรู้ได้แก่พวกทุกขสัตว์ทั้งหมด หรือว่าสิ่งที่ต้องเกิดต้องแก่ต้องตายหรือสิ่งที่เกิดดับทั้งหมดรวมเข้าในหมวดนี้ที่แสดงไว้ในนวโกวาทก็ได้แก่ธรรมะหมวดขันธ์อายตนะธาตุเป็นต้นทั้งหมด 2. ปหาตัพพธรรม ธรรมที่ควรละได้แก่กิเลสทั้งหมด ที่แสดงไว้ในนวโกวาทก็เช่นอกุศลมูล3นิวรณ์5มลทิน9อุปกิเลส16รวมความว่าผู้กิเลสและอกุศลธรรมทั้งหมด 3. สัจจิกาตัพพธรรม ธรรมที่ควรทำให้แจ้งได้แก่ผลของการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหมดเช่น อุปสมะความสงบระงับแห่งใจ 4. ภาเวตัพพธรรม ธรรมที่ควรอบรมให้มีขึ้นเป็นขึ้นได้แก่ธรรมปฏิบัติทุกๆอย่างในนวโกวาทตั้งแต่ทุกกะหมวด2ไปที่เป็นข้อที่สอนให้ปฏิบัติธรรมก็รวมเข้าในหมวดนี้ทั้งนั้น ข้อที่ควรทราบเบ็ดเตล็ดอีกอย่างหนึ่งคือ ในปฐมเทศนานี้ตอนแสดงทุกขสัจไม่กล่าวถึงพยาธิความป่วยไข้ว่าเป็นทุกข์เพราะเหตุว่าได้รวมไว้ในคำว่าทุกขะ คือทุกกายในคำว่าโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสะอุปายาสนั้นแล้ว แต่ในที่มาบางแห่งได้แสดงว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บไข้เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์และตัดคำว่าโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาเสีย เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงปฐมเทศนาแล้ว ท่านแสดงว่าธรรมจักษุ คือดวงตาเห็นธรรม ได้เกิดแก่พระโกณฑัญญะซึ่งเป็นหัวหน้าของภิกษุปัญจวัคคีย์ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา คำนี้บ่งว่าท่านได้เห็นทุกขสัจแจ้งขึ้นเพราะความหมายของทุกประการที่หนึ่งคือ สิ่งที่ทนอยู่ไม่ได้อันหมายถึงว่าสิ่งที่ต้องเกิดต้องดับ เมื่อท่านได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วท่านก็ขอบวชต่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสอนุญาตว่าเอหิภิกขุ จงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมะอันเรากล่าวดีแล้ว จงประพฤติปฏิบัติเพื่อสิ้นทุกข์โดยชอบเถิด ด้วยพระวาจาเพียงเท่านี้ก็เป็นอันว่าท่านได้รับอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าและอุปสมบทอย่างนี้เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาแปลว่าการอุปสมบทด้วยพระพุทธวาจาว่าจงเป็นภิกษุมาเถิด พระสูตรนี้ท่านเรียกว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแปลว่า พระสูตรที่แสดงถึงเรื่องการยังจักรคือทำให้เป็นไป เทียบกับจักรของพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดินั้นท่านแสดงว่ามีรัตนะเจ็ดได้แก่จักรรัตนะ จักรแก้ว หัตถิรัตนะช้างแก้ว อัสสรัตนะม้าแก้วมณิรัตนะมณีแก้ว อิทธิรัตนะสตรีแก้ว คหปติรัตนะคฤหบดีแก้ว ปรินายกรัตนะนายกแก้วเป็นเครื่องทำให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิคือเป็นเจ้าโลก เทียบในปัจจุบันก็หมายความว่าถ้าจะมีอุปกรณ์และบุคคลอันใดที่จะทำให้ใครๆมีอำนาจเหนือบุคคลทั้งโลกจนเป็นเจ้าโลกได้ก็พอเรียกว่าเป็นรัตนะได้ ความคิดว่าจะต้องมีเจ้าโลกได้มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ในบัดนี้ก็พยายามที่จะเป็นกันอยู่ ก็สุดแต่ว่าใครจะมีอะไรเหนือคนทั้งโลก ในรัตนะเจ็ดนั้นจักรรัตนะของพระเจ้าจักรพรรดิเป็นตัวอำนาจสำคัญที่ทำให้เป็นเจ้าโลก ถ้าจะเทียบกับในทางบ้านเมืองก็หมายถึงว่าอาณาจักร คือชาติไหนจะเป็นประเทศชาติของตัวขึ้นก็ต้องมีอาณาจักรคืออำนาจ พระพุทธเจ้าจะตั้งพระพุทธศาสนาขึ้นก็ทรงเริ่มด้วยการแสดงปฐมเทศนาเท่ากับว่าทรงตั้งพุทธจักรขึ้นเป็นครั้งแรกด้วยปฐมเทศนานี้ แต่ว่าจักรของพระพุทธเจ้าไม่ใช่อำนาจทางโลกหมายถึงธรรมทรงตั้งพุทธจักรขึ้นด้วยธรรมเป็นอันเริ่มตั้งขึ้นด้วยปฐมเทศนานี้ อนันตลักขณสูตร เมื่อท่านพระอัญญาโกณฑัญญะได้เกิดดวงตาเห็นธรรมและได้เป็นพระภิกษุองค์แรกในพระพุทธศาสนาแล้ว พระบรมศาสดาได้ตรัสอบรมอีกสี่รูปด้วยธรรมะเบตเตล็ดต่างๆต่อมาท่านวัปปะและท่านภัททิยะได้เกิดดวงตาเห็นธรรมและได้ทูลขออุปสมบทก็ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกับท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ พระพุทธเจ้าได้อบรมอีกสองท่านท่านที่ได้อุปสมบทแล้วสามท่านก็เป็นผู้ ไปบิณฑบาตมาเลี้ยงรวมกันทั้งหก ต่อมาท่านมหานามะกับท่านอัสสชิก็ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมและได้ทูลขออุปสมบท ก็ได้รับการอุปสมบทเช่นเดียวกันแต่ในอรรถกถาได้กล่าวว่าท่านวัปปะได้ดวงตาเห็นธรรมและได้อุปสมบทในวันแรม1 ค่ำท่านภัททิยะในวันแรม2 ค่ำ ท่านมหานามะในวันแรม3 ค่ำ ท่านอัสสชิในวันแรม4 ค่ำ ส่วนในชั้นบาลีได้กล่าวไว้เป็นคู่กันดังที่เล่ามาทีแรก เมื่อท่านทั้งห้าได้ดวงตาเห็นธรรมและได้อุปสมบทเป็นภิกษุเรียบร้อยพร้อมกันแล้ว ในวันแรม5 ค่ำแห่งเดือนสาวนะที่ตรงกับวันแรม5 ค่ำเดือน8ตามที่นับในประเทศไทย พระบรมศาสดาก็ได้ทรงแสดงพระสูตรที่สองอันเรียกว่า อนัตตลักขณสูตรแปลว่าพระสูตรที่แสดงลักษณะคือเครื่องกำหนดหมายว่าเป็นอนัตตามิใช่อัตตาตัวตน พระสูตรนี้มีใจความโดยย่อดังต่อไปนี้ ตอนที่หนึ่ง พระบรมศาสดาได้ทรงแสดงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นอนัตตามิใช่อัตตาตัวตน ถ้าทั้งห้านี้พึงเป็นอัตตาตัวตน ทั้งห้านี้ก็พึงไม่เป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลก็จะพึงได้ในส่วนทั้งห้านี้ว่าขอให้เป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย แต่เพราะเหตุว่าทั้งห้านี้มิใช่อัตตาตัวตนฉะนั้นทั้งห้านี้จึงเป็นไปเพื่ออาพาธและบุคคลก็ย่อมไม่ได้ในส่วนทั้งห้านี้ว่าขอให้เป็นอย่างนี้เถิดอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย ตอนที่สอง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสสอบความรู้ความเห็นของท่านทั้งห้านั้นตรัสถามว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งห้านี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง ท่านทั้งห้าทูลตอบว่าไม่เที่ยง ตรัสถามอีกว่าสิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข ท่านทั้งห้ากราบทูลว่าเป็นทุกข์ ก็ตรัสถามต่อไปว่าสิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา ควรหรือจะเห็นสิ่งนั้นว่านี่เป็นของเราเราเป็นนี่นี่เป็นตัวตนของเรา ท่านทั้งห้าก็กราบทูลว่าไม่ควรเห็นอย่างนั้น ตอนที่สาม พระพุทธเจ้าได้ตรัสสรุปลงว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทั้งห้านี้ที่เป็นส่วนอดีตก็ดีเป็นส่วนอนาคตก็ดีเป็นส่วนปัจจุบันก็ดีเป็นส่วนภายในก็ดีเป็นส่วนภายนอกก็ดีเป็นส่วนหยาบก็ดีเป็นส่วนละเอียดก็ดีเป็นส่วนเลวก็ดีเป็นส่วนประณีตก็ดี อยู่ในที่ไกลก็ดีอยู่ในที่ใกล้ก็ดีทั้งหมดก็สักแต่ว่าเป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณควรเห็นด้วยปัญญาชอบตามที่เป็นแล้วว่านี่ไม่ใช่ของเราเราไม่ใช่นี่นี่ไม่ใช่ตัวตนของเรา ตอนที่สี่ พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงผลที่เกิดแก่ผู้ฟังและเกิดความรู้เห็นชอบดังกล่าวมานั้นต่อไปว่า อริยสาวกคือผู้ฟังผู้ประเสริฐซึ่งได้สดับแล้วอย่างนี้ย่อมเกิดนิพพิทาคือความหมายในรูปหน่ายในเวทนาหน่ายในสัญญาหน่ายในสังขารหน่ายในวิญญาณเมื่อหน่ายก็ย่อมสิ้นราคะคือสิ้นความติดความยินดีความกำหนัดเมื่อสิ้นราคะก็ย่อมวิมุตติคือหลุดพ้น เมื่อวิมุตติก็ย่อมมีญาณคือความรู้ว่าวิมุตติหลุดพ้นแล้วและย่อมรู้ว่าชาติคือความเกิดสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วไม่มีกิจอื่นที่จะพึงทำเพื่อความเป็นเช่นนี้อีกต่อไป พระธรรมสังคาหกาจารย์ หรือพระอาจารย์ผู้ทำสังคายนาร้อยกรองตั้งเป็นพระบาลีไว้ ได้กล่าวไว้ในตอนท้ายพระสูตรว่า เมื่อท่านทั้งห้าได้สดับสูตรนี้จบแล้วก็มีใจปิติโสมนัสแนบแน่น จิตของท่านทั้งห้าก็พ้นจากอาสวะกิเลสคือได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งห้ารูป พระสูตรที่สองนี้มีใจความดังที่ย่อมากล่าวนั้นแต่ก็ควรทำความเข้าใจสืบต่อไป จุดมุ่งของพระสูตรนี้ต้องการที่จะชี้อนัตตา เพราะได้มีความเข้าใจในเรื่องอัตตาที่แปลกันว่าตัวตน และมีความเชื่อมั่นกันอยู่หลายอย่าง แต่เมื่อสรุปแล้วก็มักจะมีทิฏฐิคือความเห็นกันอยู่สองอย่างคือสัสสตทิฏฐิ ความเห็นว่าเที่ยง อย่างหนึ่ง อุจเฉททิฏฐิ ความเห็นว่าขาดสูญอย่างหนึ่ง สัสสตทิฏฐิความเห็นว่าเที่ยงนั้นคือเห็นว่าในปัจจุบันชาตินี้มีอัตตาคือตัวตนเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วอัตตาคือตัวตนก็ยังไม่สิ้นยังจะมีสืบภพชาติต่อไปมีชาติหน้าเรื่อยไปไม่มีขาดสูญแปลว่ามีอัตตาคือตัวตนยืนที่ตลอดไปนี้เรียกว่าสัสสตทิฏฐิคือความเห็นว่าเที่ยง ส่วนที่มีความเห็นว่าขาดศูนย์อันเรียกว่าอุจเฉททิฏฐินั้นคือเห็นว่ามีอัตตาตัวตนอยู่แต่ในปัจจุบันชาตินี้เท่านั้นเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้วอัตตาตัวตนก็สิ้นไปไม่มีอะไรเหลืออยู่ที่จะให้ไปเกิดดังที่เห็นว่าตายศูนย์นี่เรียกว่าอุจเฉททิฏฐิ ความเห็นว่าขาดศูนย์ในทางพระพุทธศาสนาแสดงว่าความเห็นทั้งสองนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิดทั้งสองอย่างคือเห็นว่าเที่ยงก็ผิดเห็นว่าขาดศูนย์ก็ผิด เพราะทางพระพุทธศาสนาไม่ยอมชี้ว่ามีอะไรเป็นอัตตาคือตัวตนที่จะให้เป็นที่ตั้งของอุปทานคือความยึดถือในสิ่งนั้นเมื่อยังมีอุปาทานคือความยึดถืออยู่ก็ยังไม่สิ้นกิเลสและสิ้นทุกข์เพราะความยึดถือนั้นเป็นตัวกิเลสแต่ว่าได้แสดงเป็นหลักผลในปฏิจจสมุปบาทยกมากล่าวเฉพาะที่เกี่ยวข้องว่าเมื่อยังมีอวิชชาเป็นต้นก็ยังต้องมีชาติคือความเกิดเมื่อสิ้นอวิชชาเป็นต้นก็สิ้นชาติคือความเกิด ทางพระพุทธศาสนาแสดงเหตุผลดังนี้และไม่ชี้ด้วยว่าจะเป็นชาติอดีตชาติอนาคตหรือชาติปัจจุบันสุดแต่ว่าจะยังมีเหตุมีผลดังกล่าวนี้สัมพันธ์กันอยู่อย่างไรเท่านั้น การเมื่อไหร่ไม่เป็นข้อสำคัญสำคัญอยู่แต่ว่าเมื่อยังมีเหตุก็มีผล เมื่อสิ้นเหตุก็สิ้นผล คราวนี้ผู้ที่ยังมีความเห็นว่ามีอัตตาคือมีตัวตนนั้นจะเป็นอัตตาคือตัวตนเฉพาะในปัจจุบันหรือจะสืบต่อไปในอนาคตก็ตามก็จะต้องมีความเห็นสืบต่อไปว่าอะไรคืออัตตาตัวตน โดยมากนั้นย่อมมีความยึดถืออยู่ในรูปบ้างในเวทนาบ้างในสัญญาบ้างในสังขารบ้างในวิญญาณบ้างว่าเป็นอัตตาคือตัวตน รูปนั้นก็ได้แก่รูปกายทั้งหมดที่ประกอบด้วยอาการต่างๆทั้งภายนอกทั้งภายในดังที่เรียกว่าอาการ31หรือ32หรือจะแยกให้ละเอียดไปกว่านั้นในทางสรีรวิทยาก็ตามหรือว่าจะกล่าวโดยสรุปก็ได้แก่มหาภูตรูปภูตที่เป็นใหญ่มุ่งถึงส่วนที่เป็นธาตุทั้งสี่และอุปาทายรูปรูปอาศัยเช่นประสาทต่างๆที่อาศัยอยู่กับรูปใหญ่นั้นก็ตามทั้งหมดรวมเรียกว่ารูปเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่ารูปขันธ์แปลว่ากองรูปหรือหมวดรูปเพราะว่ามีลักษณะอาการมีส่วนประกอบมากมายด้วยกัน ตามตำราศัพท์เล่าว่า ครั้งเดิมทีเดียวคนเราสังเกตเอาว่าเมื่อหัวใจยังเต้นตุบๆอยู่ ก็ยังมีชีวะหรือยังมีอัตตาตัวตนอยู่ เมื่อดับลมหายใจเสียแล้วก็สิ้นชีวะอัตตาตัวตนก็ดับจึงเรียกลมหายใจว่าอัตตา ในสันสกฤตเรียกว่าอาตมัน บาลีก็เป็นอัตตา อาตมันนี้ก็ไปตรงกับศัพท์กริยาในภาษาเยอรมัน แปลว่าหายใจเหมือนกัน แล้วก็เขียนอ่านว่าเป็นอาตมัน เหมือนอย่างสันสกฤต นี่แสดงว่าคนครั้งดั้งเดิมนั้นเข้าใจว่าอัตตาก็อยู่ที่ลมหายใจนี่แหละ ตั้งชื่อเรียกว่าอาตมัน มาตรงกับบาลีว่าอัตตา นี่เข้าใจแต่รูปเท่านี้ อันหนึ่ง ก็เข้าใจว่าอัตตาอยู่ที่เวทนา เวทนาก็ได้แก่ความเสวยอารมณ์ เป็นสุขบ้าง เป็นทุกข์บ้าง เป็นกลางกลาง ไม่ทุกข์ไม่สุขบ้าง เวทนามีมากด้วยกัน จึงเรียกว่าเวทนาขันธ์ กองเวทนา คือว่าเมื่อรู้จักคิดเข้าก็คิดสื่อไปว่าลำพังรูปแม้แต่ยังหายใจอยู่ ถ้าไม่มีเวทนาก็ยังไม่รู้สึกว่าเป็นทุกข์เป็นสุขอย่างไร แต่ว่าเพราะมีเวทนานี่แหละ จึงจะรู้สึกว่าเป็นสุขเป็นทุกข์ ฉะนั้นจึงได้เลื่อนความเข้าใจว่าอัตตาคือตัวตนนั้นก็ได้แก่เวทนานี่เอง เพราะว่าเป็นสภาพที่คอยกินสุขกินทุกข์ และก็แปลอัตตาว่าผู้กิน อันหมายความว่ากินสุขกินทุกข์ ก็ได้แก่เวทนานี่เอง โปรดติดตามรับฟัง 45 พรรษาของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกได้ใหม่ ในตอนต่อไป